โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนล นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บ้านท่าซุดค่ะตำบลบางประมุงอำเภอโกกพระนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้นะคะโมมาเจอร้านอาหารบ้านๆค่ะท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะคะ วันนี้แล้วก็ร้านนะคะร่มรื่นเย็นสบายอาหารราคาถูกนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารตามสั่งแอนก๋วยเตี๋ยวป้าสมนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
อันนี้ก็ยังเป็นผัดซีอิ๊วอยู่จ้ะ
อ๋อผัดซีอิ๊วอยู่นะคะ
ยัง ผัดเทศบาลยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จนะคะ ผัดซีอิ๊วอีกจานหนึ่งเออผัดซีอิ๊วขายดีแสดงว่าอร่อยแน่ๆเลย
แล้วแต่จะเป็นวันๆแล้วแต่ว่าจะออกอันไหน
อ๋อเป็นบางวันใช่ไหมคะ อ๋อ
ผัดไทยก็บางทีผัดไทยก็ออก
ผัดไทยก็ออกใช่ไหมจ๊ะ
เป็นวันๆไป
อ๋อมีหมูมีไก่
ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องในไหมคะร้านนี้
มีค่ะ
มีเครื่องในทะเลมีไหมคะ
มีค่ะ
ทะเลแต่ไม่มีเนื้อใช่ไหมจ๊ะ
ไม่มีเนื้อผสมไม่ทัน
มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะอ๋อนี่คุณลุงคุณลุงที่เอ่ออยู่กับป้าสมนะคะอยู่นครสวรรค์ค่ะมีใส่แครอทแครอทด้วยนะจ๊ะอ่าโอเคผักที่ใส่ก็จะมีเห็นมีคะน้ามีกะหล่ำนะคะ
มีข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อนคุณหมอเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อที่อยู่เอ่อ
อนามัยอะค่ะ
อนามัยอ๋อ ดี ไอ วาย สวขวดใส่ซอสเองนะคะเนี่ยน่ารักจังขายทุกวันไหมจ๊ะป้าสม
ทุกวันอะจ้ะทุกวัน
กี่โมงถึงกี่โมงนะจ๊ะ
พอหกโมงนี่เขาทานได้แล้วอะจ้ะ
หกโมงเช้า
จ้าถึงบ่ายสามเต็มที่บ่ายสองโมงครึ่งเนี้ย
ถึงประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะเอออันนี้ใส่กล่องรักโลกด้วยนะคะนี่ดีงามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ให้จนล้นกล่องเลยนะคะเพื่อนสามสิบบาท โอ้โห อุ๊ยแต่น่าทานนะ โอ้ อร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ อ๋อ ยกเว้นแม่ค้า <laughs> นี่ใส่กระเทียมเจียวโรยด้วย
นี่นี่ไปแล้ว
ลูกค้าสั่งทีละหลายๆกล่องเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ขึ้นเทศบาล
อันนี้เป็นลูกค้าเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นคุณหมอเหรอคะ
อันนี้เทศบาลจ้ะ
อ๋อเทศบาล อืม
เทศบาล
ตรงนี้ก็มีราชการหลายหลายหน่วยนะคะ
จ้ะ
เออเออ
ตำรวจ
มีตำรวจมีอะไรนะคะ
ก็เทศบาล
โอ้ยชอบที่นั่งจังเลยอ่ะ หันไปทางนู้นเป็นบ่อน้ำเนี่ยค่ะ โหบรรยากาศดีมากๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ
ข้างนอกก็
อ่า เป็นบะหมี่นะ ให้สองก้อนเลยเมื่อกี้เห็นให้สองก้อน
สองก้อนค่ะ
โอ้โห
ค่ะ อะไรวะ
อ๋อ นี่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 เป็นวัตถุดิบของเขานะคะ แล้วหนูขวางบอกได้นะคะ <chuckles>
อะไรนะคะ
ถ้าหนูขวางบอกได้นะคะ
ได้ค่ะน้องไอ้กุ้ง
อืม โอ้ กุ้ง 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 ว้าว น่ากินมากค่ะ เดี๋ยวนี้จะลองทานก๋วยเตี๋ยวไก่ อืม
ค่ะ
นี่ เป็นเตาฟืนนะคะเพื่อนเตาถ่านเตาฟืนอันนี้เตาถ่าน
ข้าวซอฟืน ทั้ง
เตาฟืนนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ร้อนๆเลยค่ะ อืม ก๋วยเตี๋ยวแห้งเหรอจ๊ะ
อันนี้ให้
อ๋อ ถั่วลิสงจ้า
ร้อยห้า
ข้าวร้อนๆเลยนะจ๊ะ นี่ กะเพราหมูคลุกสามสิบ
ค่ะ
ขายอาหารตามสั่งอย่างนี้เลย
จ้ะ
ค่ะ
ขายอย่างนี้แหละแล้วลุงก็ขับรถ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอลุงปลดเกษียณแล้วอายุเยอะเกินไง
ค่ะ
อายุเยอะเกินเขาก็เลยออก
อ๋อ ขับรถ เอ่อ โรงงานอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แทรกเตอร์ค่ะ
อ๋อ แทรกเตอร์ โอเค พอปลดเกษียณเลยก็มาอยู่บ้าน
จ้ะ
อืม แสดงว่าทำที่กรุงเทพนานแล้วใช่ไหมคะ
สามสิบกว่าปี
โอ้โห สามสิบกว่าปีนะคะ สุดยอดมากๆเลย
อยู่ อยู่พระรามสี่ราชพฤกษ์
พระรามสี่
จ้ะราชพฤกษ์ถนนราชพฤกษ์
อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็นเขตติดต่อไปสุพรรณได้ไปบางบัวทองได้ไป
ค่ะ
ปากเกร็ดได้
ค่ะ
ป้าอยู่ระหว่างกลางตรงนั้นื
อ ม
แต่เวลาน้ำท่วมมันหนัก
ค่ะ
นั้นเคยไปทำใบขับขี่อยู่
อ๋อ นั่นแหละค่ะ อยู่แถวๆนั้นเลย อืม ผัดได้น่าทานมากเลยค่ะ <chuckles> สีสวย อืม ทำไมป้าสมผัดอะไรโมหิวตลอดเลยโมหิว
<laughs>
เมนูนั้นตลอดเลยอ่ะอืมน่ากินค่ะ
อยากลองใช่ไหม
อยากลอง
คือไม่ให้มันเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยชอบมันไง
อืม อืมกล่องนี้ดีงามมากเลย อืม อืม อ่า มีใส่แตงกวานะคะ แล้วก็มี นี่น่ากินมากค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูผสมทำนะคะอ่ะ โอ้อันนี้ผักเหมือนแบบขายผักเลยนะคะเนี่ย โอ้โห
ต้องแยกไว้อะลูก
หลากหลายเลย
แล้วถ้าอยู่ในตู้น้ำแข็งมันจะสด
นี่ ผักสะอาดสะอาดทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
สวย
เริ่มจากใส่น้ำมันไปนะคะ อันนี้ทำผัดไทยก่อนใช่ไหมจ๊ะ ต้องอร่อยแน่เลยอ่ะกลิ่นหอมมาแล้ว <laughs> ตอกไข่แล้ว ว้าว น่าทานมาก ใช้ไข่เป็ดนะคะ
ค่ะ ถ้าเป็นไข่ดาวต้องใช้ไข่ไก่
อ๋อ ไข่ดาวต้องใช้ไข่ไก่นะคะ
ถ้าผัดหมูหรือผัดไทยอ่ะใช้ไข่เป็ดมันจะสวยแล้วหอม
ค่ะ อ๋อ มันจะได้มีความสุกพอดีเนาะ สุกเร็ว สุกพอดีนะคะ นี่
อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บ
อ๋อ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำซอสสูตรจากผสมนะคะ
ค่ะ
นี่
ค่ะ
นี
น้ำปล่า
โอ้โห
กุ้งแห้ง
คือทำน้ำสำเร็จไว้แล้ว
อ่า
นะคะ
เติมไอ้นี่นิดหน่อย
ค่ะ น่ากินจังเลย ใส่ไปแล้วจ้ะ น่าทานมากค่ะ
หนูชอบผักไหมเนี่ย
คะ
ชอบผักไหม
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเหรอนิดเดียวพอ <laughs> ไม่ชอบผัก
<laughs> ตอบตรงๆเลยค่ะว่าไม่ชอบนะคะ
ค่ะ ถ้าไม่มีตัวนี้มันก็ไม่อร่อย
ใช่ มันก็ไม่ใช่ผัดไทยแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่เป็นผัดไทยกุ้งนะคะ จานนี้เท่าไหร่คะ
สามสิบเหมือนกันนะจ๊ะ
สามสิบบาทนะคะ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เท่าไหร่นะคะ จานเท่าไหร่นะคะ
สามสิบ
ใส่กุ้งก็สามสิบหรอผสม
ค่ะ
คิดผิดไหมเนี่ย <laughs> สามสิบนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ทำได้น่าทานมาก นี่ค่ะ เอานะคะ นี่ ถั่วเหมือนคั่วเองเลย
ค่ะ
นี่ค่ะ นี่สวยงามนะคะ ร้านก็คือแบบเป็นกันเองนะคะ
คนสวยแห่งตำบลบางประมุง
อืม <laughs> อ่า
สวยไม่ออกลูกคนชอบ
ฝนตก นี่ค่ะ
ตีท้ายครัวดีกว่าไม่คม
แค่ใส่ไข่ลงไปก็น่าทานแล้วค่ะ อ่า ใส่ กะหล่ำปีเพิ่มนะคะ อ่า ที่ไหนได้คนเยอะกว่าเดิมอีก <laughs> อ่า
มันก็เบาไฟ
อ่ะ อืม อ๋อ โอ้ น่ากิน น่ากิน นี่ใส่กระเทียมเจียว โมไม่เคยเห็นร้านไหนใส่ขะแหนงนะ เคยเห็นแต่เขาใส่คะน้าน่ะ ขะแหนงอะอร่อยนะคะ เพื่อนๆไม่ขมเลย แล้วก็กรอบเหมือนคะน้าเลยอะ แล้วก็แบบคะน้ามันจะมีก้านใช่ไหม ขะแหนงมันไม่มีอะ
ใช่
อร่อย วันนี้โมกินเมนูเส้นแล้วกันเลยนะคะ ที่ร้านป้าสม
แล้วหนูหนูหนูไปอย่างเงี้ยได้ตังค์ไหมล่ะลูก ทำผลงานไปเงี้ยเขาให้ตังค์ไหมเจ้านาย
อ๋อ ก็ ก็ได้ยอดวิวค่ะ แบบว่ามีคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
น่ากินมากค่ะทุกคน นี่
วันนี้มันจะเละหน่อยลูกเอ้ย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
มันจะไอ้นี่ ฝนมันตกเนี่ยทำมันไม่สะดวกเลยแหละ
ค่ะ
อันนี้ก็สามสิบบาท
ฮะ สามสิบบาท
จ้า
อื้อหือ ให้กันเยอะมากเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ
จ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวโมจะมาชิมแล้วนะคะ วันนี้โมสั่งเป็นผัดไทยกับผัดซีอิ๊วนะคะ อยู่ที่ราคา สามสิบบาทเองค่ะเพื่อนๆ ขอคนนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาโรยถั่วมา เดี๋ยวจะชิมแบบ original นะคะ นี่ถ่ายมาสักพักนึงแล้วนะคะ เนี่ยมันก็เลยเส้นติดกัน ถ้าได้กินใหม่ๆคงจะแบบร้อนๆน่าดูเลยนะคะ นี่
ยังมาทอนให้ไหม ยังมาทอน
เส้นนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็รสชาติมีความหอมถั่วนะคะ แล้วก็หอมเต้าหู้ หอมไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รสชาติออกจะเป็นหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็เปรี้ยว เปรี้ยวจะมากกว่าหวานนะคะ เดี๋ยวโมขอใส่พริกนะคะ กับใส่น้ำตาลนิดนึง เพราะว่า โมผัดไทยโมชอบกินหวานเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยพริกเหมือนคั่วเองเลย พริกคั่วเองใช่ไหมจ๊ะเนี่ย ว่าแล้ว อืม ผัดไทยกุ้งนะสามสิบบาทเอง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย